ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หัวเดียวรถปียี่สิบเอ็ด <laughs> ดูเครื่องดิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงว่าสภาพมันใหม่ถึงขนาดนี้ยางที่มันใส่อยู่ตอนนี้จะเป็น Monster นะครับตัวอ่า all terrain นะแต่ล้อไหลเนี่ยโอ้สวยนะทรงแบบดีอะออฟโรดเลยอันพยายามที่จะแนะนำว่าตอนแรกเลยเนี่ยการได้รถมาหนึ่งคันเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงและอันต้องทำอะไรบ้างอันอยากจะเห็นในมุมแบบนี้ด้วยตัวความเด่นเลยนั่นก็คือจะเป็นตรงนี้ คือมันเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เป็นโหมด shift up shift down มีมาให้ในตัวไว้พอเวลาเชนเล่นพวกแบบอย่างทางลงเขาอะไรอย่างพวกนี้สนุกสนุกขับสบายๆ อยากได้แรงม้าแรงๆต้องดูเป็นคันนี้เลยนะฮะโอ้โหช่วงนี้ขายดีแบบเป็นเทน้ำเทท่านะครับหัวเดียวขับสี่เข้าใหม่ฮะเกียร์ออโต้ถูกกว่าป้ายแดง สองแสน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเปรียบเทียบกับมือหนึ่งหรืออาจจะอยากจะรอรถนะครับแต่อีกในแบบหนึ่งไม่ต้องการที่จะรอรถและประหยัดไป สองแสน มือสองสวยๆอันมีนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หัวเดียวรถปียี่สิบเอ็ด ราคาเนี่ย confirm มาแล้วแต่ยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะฮะต้องดูตัวรถไปพร้อมๆกันก่อนนะครับว่าแบบรถสวยไหมเข้าใหม่สวยจริงหรือเปล่าและระบบขับสี่ใช้งานได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปนี้อ่าจัดไปนะฮะตัวด้านหน้าก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับตอนเนี้ยหัวเดี่ยวเนี่ยขับสี่นะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมีการต่อสายตรงมาคุยกันเยอะแล้วก็อย่างในเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะอันวิดีโอคอลคุยกับลูกค้าแบบตัวต่อตัวเนี่ยเยอะมากหลายท่านนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัดซะเป็นส่วนมากเพราะว่าเขาอาจจะเอาไปใช้ในส่วนในไร่หรืออาจจะเป็นกิจการธุรกิจส่วนตัวมันก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการรถแรงๆเกียร์ออโต้ขับมันๆไททันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะรถสภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูหน่อยนึง กลัวว่าแบบเครื่องยำมาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ไม่มีไม่มี มันไม่มีอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอันไม่ได้ขายรถพวกนั้นมาตั้งแต่ตอนแรก นี่ ดูเครื่องดิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงว่าสภาพมันใหม่ถึงขนาดนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ อันยังไม่ได้มีการเช็คยังไม่ได้มีการแตะ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลย นะฮะ เอ บี เอส มีนะครับเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆนะครับออโต้เนี่ยมันเป็นรถที่หายากเพราะว่าส่วนใหญ่คนคนอาจจะนิยมกันหรือว่าอาจจะไม่ได้นิยมกันแต่มันก็หายากกว่าตัวเกียร์ธรรมดาอยู่ดีและถ้าเกิดรถพวกออโต้เนี่ยมันต้อง pre-order หรือว่ามันต้องรอรถ ถามว่าต้องรอกี่เดือน อันไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะ แต่รอไหวไหมถ้าเกิดเราอยากได้ตอนนี้เรารอไหวไหม เรารอไม่ไหวกันหรอกครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรารอไม่ไหวเนี่ยแล้วเราจะเอารถได้ตรงไหนบ้างตรงนี้ไงฮะตรงที่อยู่หน้าพี่ๆตรงนี้ไงครับจองร้อยเดียวนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคันนี้ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ทันที สวยมากเดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้าง ล้อเนี่ยเป็นมาในสไตล์ออฟโรดอยู่แล้วนะฮะยางที่มันใส่อยู่ตอนนี้จะเป็น Monster นะครับตัวอ่า all terrain นะ แต่ล้อลายเนี่ยโอ้สวยนะทรงแบบดีอะออฟโรดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบหกส่วนใหญ่พวกรถหัวเดียวขับสี่จะเป็นขอบสิบหกซะเป็นส่วนมากแล้วก็จะมาเน้นในเรื่องของตัวยางอยากได้เป็นยางแก้มหนาอะไรอย่างพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวยางเดี๋ยวตรงเนี้ยอันน่าจะเปลี่ยนให้ไม่น่าจะอันเปลี่ยนให้อันพูดผิดขอโทษทีนะครับแล้วก็ตะคงตะขอทุกขอเนี่ยอยู่ครบนะช่วงล่างอ่ะมีการดูแล้วนะเขาไม่ได้มีการทำอะไรมาเพิ่มนะครับก็คือจะเป็นแหนบเดิมแล้วก็ตัวโช้คจะเป็นของเดิมแต่มิติตัวรถของตอนเดียวขับสี่คือมันจะสูงอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็มองว่าเหมือนแบบจะเสริมแหนบมาหรือเปล่าอะไรอย่างพวกนี้ไม่มีนะครับทุกอย่างก็คือจะเป็น standard เดิมทั้งหมดคือถ้าเกิดอย่างส่วนมากเนี่ยรถหัวเดียวขับสี่เนี่ยใส่ล้อเนี่ยมันก็โอเคแล้ว แต่ส่วนใหญ่อยากจะได้ใส่ล้อกันเยอะถ้าเกิดอย่างแบบนี้เราก็ไม่ต้องร้องขอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนยางใหม่แค่นั้นจบแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะฮะด้านท้ายดูดิฮะความสวยงามความใหม่ของสภาพนะครับมันดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันมองได้ทั้งวันนะนะถึงอาจจะยังไม่ได้ล้างเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันล้างแล้วเนี่ยเราจินตนาการได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องสวยยังไงมันก็ต้องสะอาดแต่ถ้าเกิดอย่างเราจะซื้อรถในราคาหลักครึ่งล้านน่ะ เสียตังค์มาสักสี่ห้าแสนน่ะ เป็นมือสองแบบนี้เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยอันว่าแม่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสมควรนะไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับอันไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านคิดเหมือนอันหรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้แต่ยังไงถ้าเกิดชอบแบบนี้ก็บอกกันได้อันพยายามที่จะแนะนำว่าตอนแรกเลยเนี่ยการได้รถมาหนึ่งคันเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงและอันต้องทำอะไรบ้างอันอยากจะเห็นในมุมแบบนี้ด้วยนะครับบางทีอาจจะทำเป็นตัวรถที่มันล้างเสร็จสับหมดแล้วเรียบร้อยใช่มันสวยมันสวยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ตั้งแต่ตอนแรกอันมีคลิปแบบนี้ให้ดูมันก็จะเป็นตัวเลือกใน step ขั้นตอนแรกได้ดีมากนะครับเผื่อถ้าเกิดเราอยากจะเปรียบเทียบกับในเต็นท์อื่นหรือโชว์รูมอื่นตรงนี้ก็คือมันจะง่ายเลยแข่งอะไรแข่งกันได้ครับราคาอาจจะแพงกว่าราคาอาจจะถูกกว่าตรงนั้นไม่เป็นไรแต่ในเรื่องตัวสภาพแข่งกันไม่ได้อันค่อนข้างที่จะซื้อ ตัวรถที่สวยกว่าที่อื่นแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในอันเข้าขับสีดู หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า โอ้โห กับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างที่จะกระกระเด้งเลยอะนะ เหยียบคันเร่งปุ๊บกระเด้งปั๊บเลย ไมล์ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโล นะครับ แล้วก็อย่างตัวความเด่นเลยนั่นก็คือจะเป็นตรงนี้ คือมันเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เป็นโหมด shift up shift down มีมาให้ในตัวไว้พอเวลา change เล่นพวกแบบอย่างทางลงเขาอะไรอย่างพวกเนี้ยสนุกสนุกขับสบายๆนะฮะ แอร์เย็นเครื่องเล่นเป็นไง เสียงออกนะครับ เหมือนเดิมปกตินะฮะ แล้วก็ตัวระบบ diff lock ไฟฟ้า ตัวเนี้ยมันจะมีเป็น four low แล้วก็ตัว four high แต่พวกแบบอย่าง Athlete หรือว่าสี่ประตูเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกับตอนเดียว เพราะว่าอย่างพวกนั้นเนี่ยคือมันจะมีการเล่นโหมดออกมาประมาณ สี่ ระดับก็คือจะเป็น General Sand Snow แล้วก็โหมด Rocks นะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างหัวเดียวก็คือจะเป็นโหมดปกติแบบนี้ four low four high แค่นั้นนะฮะ ตอนนี้เข้าเป็นตัวขับ สี่ ใช้งานได้ ใช้งานได้ อันเลื่อนมาเป็นตัว four low เอ้ยอันเลื่อนมาเป็นตัว four high พอเวลาเข้าเป็นตัว four high ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเลข สี่ แอล อยู่บนจอเรือนไมล์ถ้าเกิดในตำแหน่งนี้น่าจะยิง diff lock ได้อ่ะ <laughs> นี่ไงขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ R ทับ D Rock นะครับ พวก Traction Control นะฮะ มันจะปิด off โดยอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเนี่ย เห็นไหมฮะ ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห ขับ สี่ มือ สอง ต้องมากังวลอีก พอเวลาจะใช้ขับ สี่ จริง ๆ ใช้งานไม่ได้อะไรอย่างแบบนี้ ไม่มีหรอกนะครับอันมีการเช็ค อันมีการ test อันมีการดูมาตั้งแต่ในช่วงตอนแรก แล้วก็สามารถที่ขับได้ด้วยนะฮะทดลองขับฟรีนะ คือถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคันที่เรากำลังจะซื้ออยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย มันเป็นออโต้นะ มันหายากมากนะ อะไรอย่างแบบนี้ เราขี้เกียจไปรอรถให้มันแบบเสียเวลาไม่อยากไปรอรถนานแล้ว แล้วก็เราจะได้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณถึง สองแสนกว่าบาท นะครับ แล้วไมล์สามหมื่นโล แบบเนี้ยไม่ใหม่อันก็ไม่รู้ว่าจะพูดภาษาอะไรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงอะไรด้วยนะฮะ กระจกก็ไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ พอเวลาตัวขับสี่มันทำงานเนี่ยมันจะมีเสียงดังตึกตึกตึกนะฮะ แต่ว่ามันคงจะไม่เข้าไมค์หรอกนะครับ มันจะได้ยินสำหรับอย่างยืนอยู่ใกล้ๆตัวรถอะไรอย่างแบบนี้ แต่ก็การันตีแล้วก็ confirm ได้เลยว่าตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของไททันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าคันนี้ใช้งานได้ตามปกติ อ่า นะ เดี๋ยวไงมาสรุปราคาสักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิดเห็นกันว่ายังไงบ้างฮะ ชอบปะ ถ้าเกิดชอบก็ไม่ใช่เรื่องยาก แค่จองมาร้อยเดียว ก็พร้อมจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านให้แล้วนะฮะ ตัวเนี้ยปียี่สิบเอ็ด หัวเดียวขับสี่เกียร์ออโต้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า ไททันนะ สองจุดสี่ นะครับ ราคาตั้งขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่แพงครับ เพราะว่าถ้าเกิดป้ายแดงอ่ะ เจ็ดแสนมีทอน เจ็ดแสนสองมีทอนถ้าเกิดเป็นป้ายแดงอ่ะหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้แบบนี้ นะครับหน้านี้เป็นอีกหน้าที่สวยกว่าตัวหน้าใหม่หลายคนอาจจะเถียงกันกลับมาว่าเฮ้ยหน้าใหม่มันมีออกมาแล้วนะแต่หน้านี้สวยกว่าตัวหน้าใหม่คนเล่นตัวหน้านี้เยอะกว่าตัวหน้าใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะนี่คือหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราต้องการประหยัดและต้องไม่ไปเสียเวลากับการรอรถให้มันนานมากและต้องการที่จะมีรถเลยตอนนี้คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจองเพียงแค่ร้อยเดียวนะดิฟล็อกขับสี่ทุกอย่างใช้ได้ตามปกติทั้งหมดจะใส่ตู้ไหมอ่ะจะใส่ท่อกันไหมครับถ้าเกิดตรงนั้นพี่ๆเพื่อนๆต้องการเดี๋ยวอันจัดการให้อ่านะฮะด่วนๆหน่อยนะครับเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่รถพวกนี้มันอาจจะอยู่ไม่นานมากนะครับเราทักมาอาจจะอยู่ก็ได้หรือว่าอาจจะมีคนรับกลับบ้านไปแล้วก็ได้เกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างสำหรับตัวหัวเดี่ยวขับสี่ห้าขอคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสนใจโทรติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ บอกว่าดูคลิปมาด้วยนะจะได้จองแค่ร้อยเดียวพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเจอกันครับ